ผู้ประกอบการอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเร่งปรับปรุงร้านค้าเตรียมรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะใช้เวลาช่วงวันหยุดเดินทางมาท่องเที่ยวหลังรัฐบาลประกาศเปิดเมืองท่องเที่ยว
นี่เตรียมความพร้อมก่อนเปิดใช่ไหมคะ
1 พฤศจิกายนนี้นะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีวันหยุดยาว 3 วันจากเทศกาลออกพรรษาอำเภอเชียงคานและอำเภออื่นๆของจังหวัดเลยก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวกันคึกคักค่ะ โดยเฉพาะตามยอดภูต่างๆก็สร้างรายได้กับการท่องเที่ยวให้กับคนพื้นที่มากกว่า 55 ล้านบาท ยอดการเข้าพักที่อำเภอเชียงคาน อำเภอภูเรือ อำเภอด่านซ้าย อำเภอนาแห้ว มีจำนวนมากเลยนะคะ และถูกจองเต็มล่วงหน้า ก็มีความเป็นไปได้ว่าตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป จะมีนักท่องเที่ยววางแผนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวยังจังหวัดเลยไม่น้อยกว่า 100,000 คนค่ะ
คาดการณ์ว่านะครับหลังจากที่เราเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนไปแล้วนี้นะครับในตลอด 1 เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวนะเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดเลยไม่น้อยกว่า 100,000 คนนะครับทำรายได้ประมาณ 138 ล้านบาทครับ
สำหรับภาพรวมการฉีดวัคซีนให้กลุ่มผู้ประกอบการ ตอนนี้มีผู้ประกอบการของอำเภอเชียงคานได้รับวัคซีนแล้วมากกว่า80%ค่ะ ส่วนที่ปากช่องจังหวัดนครราชสีมา สมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่จัดโครงการเขาใหญ่กรีนบ็อกซ์นำร่องการท่องเที่ยวมิติใหม่ที่ปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 ผู้ประกอบการฝึกอบรมและสามารถตรวจ ATK ได้ด้วยตัวเองเพื่อตรวจหาเชื้อให้กับพนักงานทั้งร้านอาหารและที่พักสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ